ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP 278 ชุด หลวงพ่อสร้อยพระเกจิ ศิษย์หลวงปู่สวงตอนที่ 1ความศรัทธาที่คนเรามีต่อองค์พระอริยสงฆ์นั้น ก็จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับบุญสัมพันธ์ที่มีต่อกัน และบุญวาสนาที่สั่งสมกันมา แม้แต่คนรอบข้างของเรา แต่ละคนจะมีความศรัทธาที่แตกต่างกันออกไป บางคน เริ่มจากการที่มีความศรัทธาพระอริยสงฆ์องค์หนึ่ง จากนั้น นำพาให้เขาได้ไปพบเจอกับพระอริยสงฆ์อีกหลายๆองค์ แต่นั่น จะต้องมาจากความศรัทธาจริงๆ ที่บริสุทธิ์ ไม่ได้ศรัทธาเพราะว่ามุ่งหวังสิ่งใดๆแม้แต่พระอริยสงฆ์ด้วยกันเอง ก็ต้องมีบุญสัมพันธ์กันถึงจะได้มาเจอกัน มาเป็นพระอาจารย์และลูกศิษย์กัน ดังเช่นหลวงพ่อสร้อย วัดเลียบราชบำรุง ท่านเองก็เป็นพระเขมร เหมือนกับหลวงปู่สวง และหลวงพ่อสร้อยท่านก็เคยเล่าว่า ท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่สวงเทพเจ้าเดินดินของชาวศรีสะเกษ หลวงพ่อสร้อยก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่ถูกภัยจากสงคราม จนต้องลี้ภัยจากการขับไล่ ไปอยู่ในดินแดนส่วนหนึ่งของเสียมราชใกล้กับนครวัด โดยถูกเกณฑ์ไปทำงานเพื่อแลกกับอาหารในการประทังชีวิต ซึ่งในช่วงที่มีสงครามทางการได้มีการเกณฑ์ชายที่มีอายุตั้งแต่15 ปีขึ้นไป เพื่อเอาไปเป็นทหาร หลวงพ่อสร้อยก็พยายามหลบหนี จนกระทั่งเข้าป่า สำหรับในช่วงนี้จะเป็นเสียงของเฮียตี ที่จะมาเล่าว่า ในขณะที่เฮียตีกำลังนวดหลวงพ่อสร้อยอยู่นั้น ท่านก็ได้เล่าให้ฟังว่า
พวกปี94 95 96สอบได้นักธรรมตรีโทเอกแต่เสียดายไอ้หลักฐานอันเนี้ยไม่รู้ใครขโมยไปเพราะว่าผมเองเนี่ย ผมเป็นคนเอาหลักฐานใบ เขาเรียกว่าใบสอบได้อะนะคือนักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกไปไว้ที่โบสถ์วัดดอกบัว โบสถ์เก่าวัดดอกบัว แล้วพร้อมทั้งใบสุทธิท่านด้วยนะ นั่นนะผมเก็บไว้เป็นปึกปึกปึกเลยแล้วก็ยังมี7ตำนาน12ตำนานเขียนว่าชื่อพระสร้อยธรรมรโสเลย
อืม
แล้วที่ผม เก็บเอาไว้อะตอนนั้นหลวงพ่อมีชื่อเสียงหรอกแต่ทีนี้ว่าพระที่เป็นเจ้าวาดวัดดอกบัวที่หลวงพ่อแต่งตั้งอ่ะชื่อพระอาจารย์ส่ง
อืม
พระอาจารย์ส่งเนี่ยท่านไม่เคยดูแลอะไรหนักๆก็ไม่รู้หายไปไหนผมเนี่ยเป็นคนเก็บเอาไว้เอง
เออ
เก็บเอาไว้ที่วัดดอกบัว คือประวัติบางประวัติก็ว่าท่านอยู่ขอนแก่น
อืมอืมอืมเห็นมีบอกว่ามีตอนนี้มีเขียนขอนแก่น
บางประวัติท่านบอกว่าอยู่ประโคนชัย
เออ
แต่ ผมก็ไม่รู้จริงอะนะ เพราะไอ้ตรงนั้นเนี่ยผมรู้ไม่จริงแต่ที่ผมฟังหลวงพ่อเล่าเนี่ยชัดเจน
เออ อืม
เล่าจากปาก
หลวงพ่อเล่าว่า
แล้วก็เนี่ย ก็เล่าว่าตอนที่วันหนีหลบอยู่
ช่วง
ชายแดนเขมรน่ะ
อืม
หลวงไปเจอหลวงพระแก่ๆรูปหนึ่งอ่ะ
อืม
เอามือมาจับ ที่มือท่านอ่ะเพราะว่าตอนนั้นเห็นทหารเขมร ก็กลัวกลัวก็หลบอยู่ข้างต้นไม้
อืม
แล้วเห็นทหารเขมรเดินมาจนใกล้ตัวแล้ว แต่อยู่ๆมีพระรูปหนึ่งอ่ะ มาจับมือท่านแงะมาเห็นว่าเป็นพระภิกษุสงฆ์รูปแก่ๆรูปหนึ่งแต่ไม่รู้ว่าเป็นใคร ก็พาให้วิ่ง
อืม พาวิ่งเลยเหรอ
ก่อนจะวิ่งฮะก่อนจะวิ่งเนี่ยเอาใบไม้ใบหนึ่งอ่ะ ขนาดเท่ากับใบมะยมเนี่ยแหละ
อืม
เหน็บข้างหูเด็ดมาแล้วก็มาเหน็บข้างหูไว้ให้ แล้วอีกอันเล็กกว่าท่านก็เหน็บหูท่านเองแล้วก็พาวิ่ง ทหารเขมรมันเห็นมันก็ยิง
อืม
แต่ก็หลวงพ่อบอกแปลกมันยิงไม่โดน ท่านก็พาวิ่งอยู่ไงจนทหารเขมรเนี่ยยิงจนลูกปืนหมด
อืม
ก็วิ่งไล่จับท่านกับหลวงกับพระแก่ๆรูปเนี้ย
อืม
ก็จับไม่ถึงสักทีเหมือนเราจับปลายนิ้วอะไปโดนจีวรท่านอะแต่ว่าก็ดึงไม่ได้อะ
อืม
ก็พาวิ่งจนกระทั่งทหารเขมรน่ะประมาณ5 คนน่ะนอนแผ่คือหมดเรี่ยวหมดแรงที่จะวิ่งพระภิกษุรูปแก่ๆนี่ยังพาเดินกลับมาหา ทหารที่นอนอยู่นะเอาเท้าเนี่ยเขี่ยเขี่ย
เออ อืม
แล้วก็ยังพาวิ่งแต่ทหารน่ะคาน คือหมดเรี่ยวหมดแรงแล้วไม่เหลือแล้วอ่ะ
อืม อืม
ท่านก็เอาเท้าไปเขี่ยเขี่ยอีกเหมือนเล่น
อืม
ทหารก็ไม่รู้จะทำไงคือหมดเรี่ยวหมดแรงนอนแผ่หลาเลย
อืม
หลังจากนั้นแล้วท่านก็พาเดินมาเรื่อยๆจนกระทั่งมาถึงแม่น้ำแม่น้ำหนึ่งซึ่งมันก็กว้างพอสมควรนี่แกเล่าให้ฟังแล้วว่ากว้างพอสมควร
ครับ
เรียกว่าว่ายก็เหนื่อยแล้ว
ครับ
พระภิกษุรูปนี้พูดภาษาเขมร บอกให้หลับตานะแล้วอย่าทำอะไร อย่ากระดุกกระดิกเดี๋ยวจะ ให้หลับตาเดี๋ยวจะพาข้ามไป อยู่ๆท่านก็บอกว่าเนี่ยในตอนที่ขณะที่เดินเนี่ยที่ท่านบอกให้หลับตาเนี่ย ก็เดินเดินเนี่ยมันเหมือนกับฝนตกใหม่ๆอ่ะแฉะแฉะ แฉะแฉะนิดๆหน่อยๆ แกก็บอกว่าแฉะแฉะเดินเดินมาเหมือนน้ำแบบเหมือนฝนตกใหม่ๆอ่ะ น้ำแบบไม่ได้ท่วมฝ่าเท้าอ่ะแต่ว่าแฉะแฉะอย่างนั้นอ่ะ
ฮะ
แล้วพอมาสักพักก็มาเจอที่แห้งเป็นต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยเยอะๆแล้วก็ พระรูปนี้ก็พูดอ้าว ลืมตาได้แล้ว ท่านก็ลืมพอลืมมาปรากฏว่าเมื่อกี้ยืนอยู่ฝั่งนู้นแต่ตอนนี้มาฝั่งนี้แล้ว แต่ท่านก็ไม่รู้ว่ามายังไงเพราะไม่ได้มอง เพราะท่านบอกให้หลับตาก็หลับ เพราะเชื่อว่าเห็นว่าพาวิ่งเนี่ยแก่ๆอย่างนี้ก็ยังพาวิ่ง วิ่งเร็วด้วยแกก็เอะใจตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว แต่ปรากฏออกมาพอข้ามน้ำมาแล้วท่านก็พูดเป็นภาษาเขมรนะเพราะพระรูปนี้ไม่ได้พูดภาษาไทย ก็บอกว่า ให้ตั้งหลักเดินไปข้างหน้าอย่างเดียว จนกว่าจะมาเจอคนที่พูดภาษาเดียวกันได้ นั่นน่ะให้ไปกับคนนั้น เขาจะไปที่ไหนเราก็ไปตรงนั้นน่ะ ให้ไปแล้วเดี๋ยวจะมีคนมารับเอง
จากนั้นหลวงพ่อสร้อยไปกราบเท้าพระธุดงค์รูปนั้น หรือ กราบเท้าหลวงปู่สวง หลวงปู่สวงก็ได้ยื่นบาตรให้ และสั่งให้เอาบาตรตักน้ำในบ่อขึ้นมา จากนั้นหลวงปู่สวงก็นำน้ำ ที่หลวงพ่อสร้อยตักมานั้นไปทำน้ำมนต์ และเอามารดให้กับหลวงพ่อสร้อย อีกทั้งยังสั่งให้หลวงพ่อสร้อยอาบน้ำมนต์นั้นด้วย ในขณะที่หลวงพ่อสร้อยกำลังผลัดผ้าเพื่อจะไปอาบน้ำมนต์ตามที่หลวงปู่สวงบอกอยู่นั้น ปรากฏว่าหลวงปู่สวงก็หายไป ทำให้หลวงพ่อสร้อยแปลกใจและมึนงง กับสิ่งที่ได้เห็น ตั้งแต่นั้นมา จึงทำให้ท่านศรัทธาหลวงปู่สวงอยู่ในใจของท่าน นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา
ก็ปรากฏว่าตอนนั้นน่ะที่อยู่ มันน่าจะเป็นนาราธิวาส
อุ้ย ไปใต้เลยเหรอ
พามาจากที่นั่นแล้วก็อยู่ๆก็เดินมาเรื่อยๆ หลวงพ่อบอกว่ามันมีรถไอ้หน้ายาวๆอ่ะ บรรทุกไม้เป็นรถบรรทุกไม้ เป็นรถไอ้ที่มีเป็นเสา ข้างข้างรถมันจะเป็นเสาเป็นโครงเสาแล้วก็
อ๋อ กัน
มี
ไม้ร่วง
แต่แล้วไม่มีกระบะด้วยนะมีแต่พื้นแต่ข้างๆไม่มีกระบะ แต่มีต้องท่อนซุงแล้วก็เอาโซ่ใหญ่ๆเนี่ยรัดไว้3ปลอก มีซุงอยู่3ต้นต้นใหญ่มาก ก็เลยไม่รู้จะทำยังไง เขาถามว่า ท่านจะไปไหน <coughs> แต่ท่านฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
เหรออ๋อหลวงพ่อสร้อยฟังไทยไม่ได้เหรอตอนนั้น
ท่าน ตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลยเป
อ๋อ็
นเขมรตอนนั้นพูดภาษาไทยไม่ได้
อืม อืม
ก็ไปเจอคนคนนี้เขาก็ถามว่าจะไปไหน ท่านก็บอกว่า ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรก็ไม่รู้
อืม
ก็ส่งเป็นภาษาเขมร พอเอิญว่าคนขับรถคนเนี้ยมีเมียเป็นคนจังหวัดสุรินทร์
อืม
พูดเขมรได้ก็เลยพูดภาษาเขมรกับท่าน
อืม
แล้วก็ถามท่านว่าท่านจะไปไหน เพราะที่เนี้ยมันไม่มีคือมันมีแต่ คล้ายๆกับเป็นป่าสมัยก่อนนะมันเป็นจะมีแต่ป่า ถนนก็ยังเป็นลูกรัง
อืม
แกก็บอกว่าเอ้า แล้วคุณจะไปไหน คนขับรถบอกว่า ผมจะเอาซุงเนี่ย ไป ให้ลงเรื่อย เขาจ้างบรรทุกก็คุยกันเป็นภาษาเขมรหลวงพ่อบอกงั้นขอฉันไปด้วยได้ไหม
อืม อืม
คนขับรถก็บอกเอ้าแล้วท่านจะไปไหนไม่รู้อ่ะคุณไปไหนผมไปด้วย
อ่า
คุณขึ้นสุดตรงไหนผมก็ลงตรงนั้น
อืม
ปรากฏว่าไอ้รถคันเนี้ยบรรทุกซุงมาจากนราธิวาสมุ่งหน้ามายันพระนครศรีอยุธยาแล้วไปไหนไม่ได้แล้วพอลงเรื่อยมันบอกว่าเนี่ยสุดแล้ว7 วันนะ
เหรอ
หลวงพ่อบอก7 วันนะกินข้าวมันยังซื้อข้าวเหนียวอ่ะห่อใบบัวมาถวาย แล้วก็มี
อืม
ไก่ชิ้นหนึ่ง หลวงพ่อยังเก็บข้าวเหนียวกินไว้ได้ตั้ง2 วันมันยังบอกว่าเอ้าข้าวเหนียวแข็งแล้วยังกินอยู่อีก แกก็บอกว่าไม่เป็นไรฉันชอบแข็งแข็ง
อืม อืม
นั่นแหละครับก็เลยพามาหยุดอยู่ตรงบางบานน่ะ
บางบาน
มันเป็นโรงไม้ แล้วพอท่านลงจากรถท่านก็ให้พรเสร็จแล้วท่านก็เดินตรงไปข้างหน้าอย่างเดียว
อืม
เดินเดินมาจนกระทั่งมาเจอพระภิกษุรูปหนึ่งห่มดองแกพูดเลยว่าห่มดอง
ห่มดองนี่คือไงห่มไงฮะห่มดอง
ก็ห่มธรรมดาเหมือนพระอยู่วัดธรรมดาเขาเรียกห่มดอง
อ๋ออ๋อ
เขาก็เลยถามว่า หลวงพ่อก็เลยถามว่า ถามเป็นภาษาเขมร แต่พระภิกษุรูปนั้นก็พูดเป็นภาษาเขมรด้วยนะ
เหรอ
ไม่ ก็บอกว่าไม่ต้องพูดอะไรตามฉันมาฉันรออยู่นานแล้ว
อืม
ตรงนั้นคือวัดศรีกุกอยุธยา
วัดศรีสุขศรีสุข
ศรีกุกศรีกุกกอไก่สระอุ
ศรีกุกอ๋ออ๋อ อ๋อศรีกุก
ครับท่านก็บอกไม่ต้องพูดอะไรมากมาตามฉันมาแล้วท่านก็เดินนำหน้าหลวงพ่อสร้อยก็เดินตามมา นี่เป็นที่มาที่ไป ชื่อหลวงพ่อยังมีอยู่ในทะเบียนราษฎร์วัดศรีกุก
อยู่วัดศรีกุกเลยเหรอตอนนั้น
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อเป็นพระลูกวัด
ใช่แล้วพระที่พามานั่นมารู้ตอนหลังก็คือพระที่คุมสอบท่านนั่นเองก็คือหลวงพ่อจงพุทธสาโร
อ๋อหรือว่าจงวัดต่างนอกเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ครับถูกต้อง
โอ้
แต่ก่อนเนี่ยหลวงพ่อจงอ่ะเป็นครูสอบนักธรรม ที่วัดศรีกุกนี่คือความเป็นมาเป็นไปที่หลวงพ่อสอบนักธรรมตรีโทเอกวัดศรีกุกพระนครศรีอยุธยาชัดเจน พระคุมสอบชื่อจงพุทธสาโล
แล้วหลวงพ่อจงก็สอนภาษาไทยด้วยให้ท่านด้วย
ถ้าท่านไม่สอนให้ท่านก็คงเขียนหนังสือไทยไม่ได้แล้วก็สอบนักธรรมไทยไม่ได้เพราะมันเป็นภาษาไทย เนี่ยท่านเอ่ยให้ฟังตลอดเวลาว่าหลวงพ่อจงเนี่ยท่านเก่งมาก เนี่ยท่านพูดให้ฟังตลอดเวลาว่าหลวงถ้าไม่ได้หลวงพ่อจงเนี่ยนะ ท่านก็คงไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วยังมีหนังสือฉบับหนึ่งฝากตอนนั้นท่านคือหลังจากนั้นมาหลังจากสอบได้แล้วอะไรได้แล้วประมาณปี 2500 ท่านบอกว่าถ้าเกิด ฉันเป็นอะไรไปให้เดินทางไปหาพ่อถิ่นวัดป่าเลไล ฝากหนังสือไว้ฉบับหนึ่งด้วยเป็นจดหมาย
หลวงพ่อจงบอกฝากไว้เนี่ยนะฮะ
ครับเขียนด้วยลายมือหลวงพ่อจงเลยแล้วก็เอาไปให้หลวงพ่อถิ่นตอนที่ท่านสิ้นแล้วท่านก็เดินทางไปหาหลวงพ่อถิ่นวัดป่าเลไล เนี่ยแล้วก็เอาหนังสือฉบับนี้มอบให้ หลวงพ่อถิ่นยังถามว่ากลัวผีไหมท่านบอกไม่กลัวนี่เลยเป็นที่มาที่ไปหลวงพ่อถิ่นพามาอยู่วัดดอกบัวสมัยนั้นวัดดอกบัวเป็นวัดร้างผีดุชาวบ้านไม่6 โมงเย็นแล้วไม่เดินผ่านแล้วตรงนั้นผีดุมาก หลวงพ่อสร้อยจำพรรษาที่นั่น แต่พอหลังจากมาจำพรรษาที่นั่นได้ไม่นานท่านก็เดินทางไปวัดท่าข้าม
วัดท่าข้ามสะพานเหรอ
ไม่ใช่ครับวัดท่าข้ามนี่อยู่หนองสะเดา เกือบถึงวัดหลวงพ่อมุ้ย ท่านยังเดินทางไปหาพ่อมุ้ยเลย เพราะเวลาแกอ่านองค์กรครูแกจะเอ่ยชื่อหลวงพ่อจงหลวงพ่อมุ้ยวัดดอนไร่หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินเนี่ยแกเอ่ยชัดเจนหมด นั่นคือบรมครู
หลวงพ่อสร้อยเองท่านเคยติดตามหลวงปู่สวงตั้งแต่ยังเป็นเด็ก จนทำให้หลวงพ่อสร้อยมีความผูกพันกับหลวงปู่สวงเป็นอย่างมาก ในระหว่างการเกิดสงคราม ชีวิตของหลวงพ่อสร้อยลำบากมาก จนกระทั่งท่านมีอายุครบ 20 ปี ในปีพ.ศ. 2486 ช่วงนั้นได้มีการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่านก็คือ การเปลี่ยนชีวิตที่วุ่นวายในทางโลก เข้าสู่เส้นทางธรรม ภายใต้ร่มกาสาวพัสตร์ ที่พัทธสีมาวัดละเวีย จังหวัดพิบูลสงคราม ซึ่งในสมัยนั้นอยู่ภายใต้การปกครองของประเทศไทย เป็นสถานที่ที่ทำให้ท่าน ได้ศึกษาพระธรรมวินัย และศึกษาวิชาต่างๆที่เป็นตำราโบราณสืบทอดกันมา พร้อมทั้งยังฝึกฝนวิชาต่างๆ จนเกิดความเชี่ยวชาญ โดยเฉพาะการนั่งสมาธิ จนเป็นที่ยอมรับกันในประเทศกัมพูชา ทั้งยังมีสรรพวิชาต่างๆจนเป็นที่เลื่องลือ และก็เชื่อกันว่า เสมือนหนึ่งท่านสามารถรู้ถึงเหตุการณ์ข้างหน้าขณะที่ท่านบวชยังได้มีโอกาสได้ร่ำเรียนวิชาต่างๆจากพระอุปัชฌาย์ของท่านด้วย เพราะท่านเป็นพระที่คอยปฏิบัติอย่างใกล้ชิด กับพระอุปัชฌาย์ของท่านมาโดยตลอด ทั้งเวลากลางวันและกลางคืน จนกระทั่งพระอุปัชฌาย์ของท่านได้ละสังขารไปในที่สุด ท่านก็ได้จัดการเรื่องฌาปนกิจบำเพ็ญกุศล หลังจากนั้นท่านจึงได้หันมาศึกษาในเรื่องพระปริยธรรม ในจังหวัดพระตะบอง ด้วยสติปัญญาอันเฉียบแหลม และมีความเข้าใจในธรรมพื้นฐาน ที่อาจารย์ของท่านได้ให้เอาไว้ จึงทำให้ท่านสอบได้นักธรรมตรีโทเอกได้อย่างง่ายดายภายในเพียงพรรษาที่5เท่านั้น จากนั้นมาเมื่อปีพ.ศ. 2491 ท่านก็ได้เดินธุดงค์เรื่อยมาทางบ้านแดง อำเภอละหานทราย ด้วยเท้าเปล่า จนเข้าเขตประเทศไทย และมาจำพรรษาอยู่ที่วัดแจ้งอำเภอประโคนชัย และที่นั่นก็มีชาวกัมพูชาอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก การเทศนาหรือว่าการให้พร การสวดต่างๆต้องใช้เป็นภาษาเขมรทั้งหมด ท่านก็ไม่ค่อยจะชอบ เพราะว่าอยู่ในประเทศไทยแล้วเทศแต่ภาษาเขมร จากนั้น ท่านจึงเดินทางเข้าสู่กรุงเทพ แต่ท่านก็หาวัดจำพรรษาอยู่ไม่ได้ จนในที่สุดท่านจึงเดินธุดงค์ต่อไปที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ซึ่งการธุดงค์ของท่านนั้น ไม่เคยขึ้นรถหรือว่าเกวียน จากนั้นเดินเท้าเข้าสู่ประเทศพม่า และอยู่ที่นั่นถึง3 ปี ออกจากพม่าเข้าสู่ประเทศอินเดีย และอยู่ที่นั่นอีก5 ปี ออกจากอินเดียต่อมายังประเทศจีนตอนล่าง มายังเวียดนามตอนเหนือ ผ่านมายังประเทศลาว และสุดท้ายก็เข้าสู่มุกดาหาร ซึ่งการธุดงค์ระยะยาวของท่านนั้น ทำให้ได้พบกับประสบการณ์ที่มีค่าต่างๆและทำให้ทราบถึงความเป็นจริงของชีวิตและสัจธรรม ซึ่งครั้งหนึ่งตอนที่ท่านธุดงค์อยู่นั้น เมื่อปี 2500 ท่านก็ได้มาปักกรดที่วัดร้างแห่งหนึ่ง ซึ่งวันหนึ่งในเวลากลางคืนนั้น ท่านได้ยินเสียงที่ตรงตามกับนิมิตของท่าน ว่าให้ช่วยทำนุบำรุงวัดร้างนี้ ซึ่งแต่เดิมเป็นหมู่บ้านที่พระเจ้าตากสินเคยเกณฑ์ชาวบ้าน จากนครเวียงจันทร์มาอยู่ที่วัดร้างนี้ ที่มีชื่อว่าวัดดอกบัว ท่านได้จำพรรษาที่นี่6 พรรษา ซึ่งบริเวณรอบๆนั้นมีชาวบ้านอาศัยอยู่เพียง 13-14 หลังคาเรือน จนถึงปีพ.ศ. 2507 ท่านจึงมาศึกษาพระธรรมวินัยต่อที่กรุงเทพ โดยจำพรรษาที่วัดเลียบราชบำรุง แต่ไม่ว่าท่านจะจำพรรษาที่ไหนก็ตาม ท่านก็ไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาวัดดอกบัวเลยแม้แต่น้อย ถือได้ว่าท่านเป็นพระที่มีวิชาเก่งกล้า มีความเมตตา และเป็นนักพัฒนาอย่างแท้จริง จนกระทั่งเมื่อปีพ.ศ. 2542 ท่านได้มรณภาพ อายุได้ 76 ปี ซึ่งทำให้เกิดความเสียใจในเหล่าบรรดาลูกศิษย์มากมายที่เคารพและศรัทธาในตัวของท่าน อย่าพลาดในคลิปหน้า เราจะมาพบกับศิษย์ผู้ติดตามรับใช้ใกล้ชิดหลวงพ่อสร้อย จวบจนหลวงพ่อสร้อยมรณภาพ จะมาเล่าเรื่องราวความผูกพันระหว่างหลวงพ่อสร้อยกับหลวงปู่สวง และปาฏิหาริย์จากหลวงปู่สวงอีกมากมาย ที่แวะเวียนเดินทางมาหาหลวงพ่อสร้อยที่วัดเลียบราชบำรุง อย่างชนิดที่ท่านจะไม่เคยรู้มาก่อน แล้วพบกันในคลิปหน้า ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ